สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการเพาะเห็ดฟางโรงเรือน และประสบการณ์ในการเพาะเห็ดฟางของผม ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมรับรองว่าจะได้สาระดีๆแน่นอน โรงเรือนนี้มีขนาด 4 คูณ 7 เมตร มีชั้นเพาะ 6 ชั้น แต่ละชั้นกว้าง 1 เมตร และความยาวชั้นเพาะ 6 เมตรครับ หลังจากที่ผมเก็บเห็ดฟางที่เพาะไว้ในรอบที่แล้วออกหมด ผมก็ได้ขนกากมันออก เพื่อทำการพักโรงเรือนครับ ผมจะพักโรงเรือนไว้จนกว่าชั้นเพาะจะแห้ง อาจจะพักไว้สัก 5 วันหรือ 7 วันครับ แล้วแต่ พอแห้งดีแล้วถึงจะมาเพาะเห็ดฟางรอบใหม่ครับ ถ้าชั้นเพาะเห็ดฟางแห้งดีก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องเชื้อโรคเชื้อราศัตรูของเห็ดฟางครับ โรงเรือนของผมใช้ไม้จากธรรมชาติทำทั้งหมด ผมเป็นคนออกแบบเองและสร้างเองคนเดียวครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะเอาไปใช้ทำเป็นแบบก็ได้นะครับ ถ้าใช้ไม้ที่เราหาได้ทั้งหมด จะประหยัดต้นทุนในการทำโรงเรือนได้มากเลยครับ เพราะจะได้ซื้อไม่กี่อย่างที่เราทำเองไม่ได้ครับ โอเค เราไปหมักกากมันไว้เพาะเห็ดฟางโรงเรือนนี้กันครับ ระหว่างพักโรงเรือน ผมก็จะมาหมักกากมันไว้ ที่เห็นอยู่นี้เป็นกากดินครับ ที่มีดินกับเปลือกมันผสมกันอยู่ ผมจะใช้แค่ 1.4 ตันครับ เพราะกากดินจะให้ความร้อนสูงและมีน้ำหนักเยอะ โรงเรือนขนาด 4 คูณ 7 เมตรของผม ใช้แค่นี้พอครับ ผมจะตั้งกองกากมันไว้ให้สูงประมาณ 50 เซนติเมตร เพื่อให้น้ำหมักได้ซึมถึงข้างล่างครับ ในการหมักกากมันของผมจะไม่มีการกลับกองครับ แต่ผลผลิตที่ได้ก็จะไม่แตกต่างกันครับ เราไปเริ่มทำน้ำหมักกันเลยดีกว่าครับ มาดูกันครับว่าผมใช้อะไรในการหมักบ้าง น้ำ1กะละมังประมาณ 40 ลิตร กากน้ำตาล น้ำหมัก EM ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยสูตร15และรำละเอียดครับ จะใช้รำในขั้นตอนของการหมักกากมัน หรือใช้ในขั้นตอนของการแต่งหน้าชั้นเพาะก็ได้ครับ รอบนี้ผมจะใช้รำในขั้นตอนของการหมัก ส่วนในขั้นตอนการแต่งหน้าชั้นเพาะ ผมจะใช้แค่ขี้วัวอย่างเดียวครับ ผมขอแนะนำว่าถ้าหมักกากมันเยอะกว่านี้ ไม่ควรใส่ปุ๋ยยูเรียเกิน1กิโล เพราะจะทำให้เห็ดฟางดอกแตกเยอะครับ ให้เพิ่มอย่างอื่นแทน มาเริ่มทำน้ำหมักกันเลยครับ ปุ๋ยยูเรียครึ่งกิโล เทลงไปในน้ำที่เราเตรียมไว้เลยครับ ปุ๋ยสูตร15ครึ่งกิโล เทลงไปอีกครับ ต่อด้วย EM 1 ลิตร เทลงไปให้หมดเลยครับ ปิดท้ายด้วยกากน้ำตาล 1.4 กิโลกรัม ต่อกากมัน 1.4 ตัน เทลงไปให้หมดเลยครับ จากนั้นคนทุกอย่างให้ละลาย ต้องรอสัก1ชั่วโมงก่อนน้ำหมักถึงจะใช้ได้ ในระหว่างรอ1ชั่วโมงนี้ ผมจะคอยมาคนน้ำหมักอยู่เรื่อยๆ เพื่อเร่งให้ทุกอย่างละลาย ประมาณ 20 นาทีต่อครั้งครับ จะคนตามเข็มนาฬิกา หรือคนทวนเข็มนาฬิกาก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัด ระหว่างรอน้ำหมัก นำรำละเอียด 3 กิโลมาโรยให้ทั่วกองกากมันครับ รำละเอียดหรือรำอ่อน เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยครับ ในการเพาะเห็ดฟางของผม เพราะผมเคยลองไม่ใส่แล้ว เห็ดก็ออกดีปกติ แต่เห็ดจะดอกไม่ใหญ่เท่าที่ควร จะสังเกตได้ว่าในการเพาะเห็ดฟางของผม จะไม่ใช้ปูนขาวเลย เพราะผมเชื่อว่าไม่มีผลต่อการออกดอกของเห็ด หรือมีผลต่อการยับยั้งเชื้อราเลยครับ ผมเคยลองใส่กับไม่ใส่แล้ว มีผลไม่แตกต่างกันเลยครับ พอโรยลำละเอียดเสร็จก็จะได้แบบนี้ครับ ก่อนที่ผมจะนำน้ำหมักไปรดบนกองกากมัน ผมจะมาคนอีกรอบครับ จากนั้นผมจะใช้บัวรดน้ำมาตักน้ำหมักไปรดบนกองกากมัน น้ำหมักกะละมังนี้จะได้ประมาณ6บัวรดน้ำ ผมจะเอามารดบนหลังกองกากมัน4บัวรดน้ำครับ แต่รดทีละฝั่งนะครับ จะได้ทั่วถึง ถ้าใช้สูตรการหมักแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องใช้ปั๊มจุ่มก็ได้ครับ ถ้าตั้งกองกากมันไว้สูงระดับนี้ น้ำหมัก4บัวรดน้ำจะซึมลงไปถึงข้างล่างแน่นอนครับ แต่ถ้าตั้งไว้ต่ำกว่านี้ ผมคิดว่าจะไม่ดีเท่าไหร่ เพราะมันอาจจะไม่เกิดความร้อนครับ เพราะในการหมักกากมัน หมักเพื่อให้เกิดความร้อนและอาหาร ถ้าการหมักไม่สมบูรณ์ กากมันไม่มีความร้อน พอเรานำไปเพาะเห็ด เห็ดก็จะดอกไม่ใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ในการเพาะเห็ดฟาง เราจำเป็นต้องหมักกากมัน เพื่อจะได้ผลผลิตที่ดีและคุ้มค่าครับ ถ้ากากมันไม่ร้อน เห็ดฟางก็จะออกมาเหมือนเดิมแล้วครับ แต่พอออกมาแล้วจะดอกเล็กบานไว แล้วจะทำให้ได้ผลผลิตที่ไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เราเสียไปนะครับ ส่วนอีก2บัวรดน้ำ ผมจะนำไปรดให้รอบกองกากมัน รดแค่บางๆครับ แต่ให้รอบกองกากมัน ส่วนลำละเอียดที่เราโรยไว้บนกองกากมัน ในขั้นตอนที่เราขนกากมันขึ้นชั้นเพาะ ก็จะผสมปนเปกันเองครับ ในการเพาะเห็ดฟางของผม ผมจะไม่ทำอะไรให้มันซับซ้อนครับ เดี๋ยวเราจะเครียดเกินไป เพราะถ้าเราเครียดเกินไป เห็ดฟางที่เราเพาะไว้จะเกิดขึ้นมาแล้วดอกใหญ่และมีคุณภาพได้ยังไงล่ะครับ ลำพังแค่ทำตามหลักการเบื้องต้นทั่วไป ก็ยุ่งยากมากพอแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องทำอะไรให้มันซับซ้อนมาก ถ้าน้ำหมักมันเหลือนิดหน่อย ผมก็จะเอาไปรดบนหลังกองกากมันให้หมดเลยครับ ผมจะเน้นที่หลังกองกากมันครับ เพราะน้ำหมักจะได้ซึมไปทั่วถึงข้างล่าง ถ้าน้ำหมักซึมไปทั่วถึงข้างล่างแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องมากลับกองครับ พอรดน้ำหมักเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับ จากนั้นก็หาผ้าใบมาคลุมให้มิดชิด เสร็จแล้วผมก็จะหมักไว้แบบนี้สัก3วันหรือ5วันครับ แล้วแต่กากมันว่าจะเป็นกากมันเก่าหรือเป็นกากมันใหม่ ถ้าเป็นกากมันเก่าผมจะหมักไว้แค่3วัน แต่ถ้าเป็นกากมันใหม่ ผมจะหมักไว้5วันครับ ในรอบนี้เป็นกากมันเก่า ผมก็จะหมักไว้แค่3วัน มาช่วยลุ้นกันหน่อยนะครับ ว่าการเพาะเห็ดฟางรอบนี้ของผม ผลจะออกมาเป็นยังไง แล้วค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปในตอนที่2ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ